สวัสดีครับ เปิดประชุมนะครับ ในส่วนของวิครบเครื่องการลงทุนกับฟิลลิป ในช่วงวิเคราะห์เจาะลึกพื้นฐานรายวันนะครับ ประจำวันที่ 6 มิถุนายน 2560 ตัวแรกนะครับ เป็นตัว HANA Microelectronics นะครับ หรือว่า HANA นะครับ ก็แนวโน้มอุตสาหกรรมยังเป็นบวกต่อการดำเนินงานนะครับ เราก็คิดว่าการดำเนินงานน่าจะยังดีต่อเนื่องตั้งแต่ Q2 เป็นต้นไปนะครับ แม้ว่าจะเป็นทั้งเป็นช่วง low season นะครับ แต่ทั้งจากความต้องการที่แข็งแกร่งในช่วงของอุตสาหกรรมเซมิคอนดักเตอร์นะครับ การได้ส่วนแบ่งการตลาดจากคู่แข่ง การเติบโตของยอดขายโทรศัพท์มือถือที่ได้ทั้ง IC นะครับและเซ็นเซอร์ ขณะที่กลุ่ม PCBA นะครับจะเติบโตได้จากสินค้าที่เกี่ยวข้องโทรศัพท์เช่นเดียวกัน เราปรับผลการดำเนินงานปี 60 ดีขึ้นจากเดิมนะครับ ยอดขายเพิ่มขึ้น 10% นะครับ year on year ปรับ margin ขึ้น 2% จากเดิม ปรับกำไรเป็น 2,831 ล้านบาทนะครับ เพิ่มขึ้น 34% ตัวเลขอุตสาหกรรมเซมิคอนดักเตอร์อยู่ในลักษณะยังในโทนบวกนะครับ SEMI นะครับ รายงานยอดนำส่งเครื่องจักรเซมิคอนดักเตอร์เดือนเมษายน 60 นะครับที่ 2.17 พันล้านเหรียญนะครับ เพิ่มขึ้น 48% year on year จากเศรษฐกิจโลกที่แข็งแกร่งความต้องการเติบโตในกลุ่มโทรศัพท์มือถือซึ่งสอดคล้องกับ SIA ที่รายงานยอดจำหน่ายชิปกลุ่มเซมิคอนดักเตอร์เดือนมีนานะครับ 30.88 พันล้านเหรียญนะครับ ก็เพิ่มขึ้น 18% year on year โดยจีนและสหรัฐยอดขายเพิ่มขึ้น 26.7% นะครับ และ 21.9% นะครับ ก็ยังแนะนำทยอยซื้อนะครับ มองแล้วว่าผลการดำเนินงานยังดีขึ้นต่อเนื่องนะครับ ราคาพื้นฐานมองไว้ที่ 53 บาท ตัว SCI นะครับ ก็กำไร Q1 นะครับ ต่ำกว่าคาดหลังจากงานรับเหมาในลาวสะดุดนะครับ ผลการดำเนินงาน Q1 บริษัทมีรายได้จากการขายนะครับ เพิ่มขึ้น 6% year on year จากการฟื้นตัวยอดขายตู้สวิตช์บอร์ดนะครับ รางเดินสายไฟและเสาโครงเหล็กนะครับ ด้วยราคาวัตถุดิบโดยเฉพาะสังกะสีปรับตัวสูงขึ้นมากนะครับทำให้ Gross Margin ลดเหลือ 10.9% ขณะที่รายได้บริการรับรู้จากสัญญางานรับเหมาติดตั้งระบบสายส่งนะครับ ไฟฟ้าความแรงสูงนะครับ และสถานีไฟฟ้าย่อยนะครับ ในสปป.ลาวนะครับ รูท 1 มูลค่า 367 ล้าน US ดอลลาร์นะครับ ส่วนงานส่วนออกแบบไม่สามารถที่ดำเนินได้การตามแผนจากการขอแก้ไขขนาดสายไฟฟ้าจากEDL นะครับทำให้สัดส่วนการรับรู้ไตรมาสนี้ลดลงนะครับ ภาพรวมรายได้ Q1 นะครับ จึงลดลง 17% Q on Q มีกำไรเพียงแค่ 6 ล้านนะครับต่ำกว่าที่คาดว่าเราคิดว่าน่าจะในเชิง Q on Q น่าจะเติบโตบ้างนะครับการดำเนินงานอาจจะอ่อนตัวในช่วงสั้นข้างหน้านะครับการเจรจายังไม่ข้อสรุปทำให้งานรับเหมาสะดุดลงนะครับใน 1-2 ไตรมาสก่อนที่จะฟื้นตัวช่วงปลายปีนะครับขณะที่ธุรกิจจำหน่ายนั้นมี backlog เพียง 1.1 พันล้านแม้ว่าจะเห็นแนวโน้มดีขึ้น year on year ด้วยสภาพการแข่งขันที่สูงราคาวัตถุดิบที่สูงขึ้นนะครับยังกดดันกำไรขั้นต้นนะครับภาพรวมกำไรอาจจะน้อยกว่าที่คาดนะครับก็เลยคาดว่าจะอยู่ที่241ล้านบวก 48% year on year สัญญาใหม่คาดว่าจะรับรู้ปีหน้านะครับด้วยปัญหาทางเทคนิคข้างต้นนั้นทำให้การเซ็นสัญญามูลค่าอีกราว400ล้านเหรียญสหรัฐนะครับถูกเลื่อนออกไปเช่นเดียวกันนะครับคาดว่าบริษัทยังมีความมั่นใจที่จะ ได้รับสัญญาดังกล่าวเช่นเดียวกันนะครับ โดยทางฝ่ายนะครับมองว่าหากปิดดีลนี้ได้ทันปีนี้การรับรู้รายได้จะเกิดขึ้นในปี 61 ทำให้โมเมนตัมการทำกำไรกลับมาดีขึ้นงานรับเหมาที่สะดุดลงทำให้แนวโน้มผลการดำเนินงานอาจจะอ่อนตัวในระยะสั้นปรับคำแนะนำลงเป็นขายนะครับราคาพื้นฐานปรับลงเป็น8บาทนะครับอิงตาม P 25 เท่าอิงตาม CAGR 3 ปีข้างหน้าต้องรอข่าวดีเรื่องเซ็นสัญญาในครึ่งปีหลังทั้งนี้ยังไม่รวม upside จากแผนลงทุนโครงการพลังงานทดแทนผ่าน T Utility ซึ่งจะเกิดขึ้นภายในปีนี้นะครับก็แนะนำขายราคาพื้นฐานที่8บาท ข่าวตลาดนะครับปตท.สผ.และปตท.นะครับบจ.ปตท.สผ.สยามนะครับ บริษัทย่อยซึ่งถือโดยปตท.สผ. 100% ได้หยุดการผลิตในโครงการ S1 ในพื้นที่สปก.ตั้งแต่วันที่ 3 มิถุนายน 60 จากการที่ศาลปกครองสูงสุดมีคำพิพากษาเมื่อ 1 มิถุนายน 60 ให้เพิกถอน ระเบียบคณะกรรมการนะครับ ในการเพิกถอนระเบียบคณะกรรมการปฏิรูปที่ดินเพื่อการเกษตรกรรมในการยินยอมให้นำทรัพยากรธรรมชาตินะครับในเขตปฏิรูปที่ดินไปใช้ประโยชน์ตามกฎหมายอื่นโครงการ S1 อยู่ในพื้นที่สุโขทัยพิษณุโลก กำแพงเพชรนะครับเป็นแหล่งที่ซื้อมาจากผู้ได้สัมปทานเดิมนะครับคือบจ.ไทยเซลเชล Exploration and Production นะครับในปี 43 ทางด้านการขายปิโตรเลียมจากแหล่งดังกล่าวที่ผ่านมาอยู่ที่ 34,000 บาร์เรลต่อวันคิดเป็นสัดส่วน 11% จากของการขายซึ่งอยู่ในทั้งในส่วนสปก. 54% หากหยุดผลิตจะส่งผลการดำเนินงาน การขายปิโตรเลียมประมาณ 15-18 พันบาร์เรลต่อวันที่เป็นสัดส่วน 6% ของการขายใน 5 ปีข้างหน้าด้วยความยังไม่ชัดเจนนะครับถึงระยะเวลาที่กระทรวงพลังงานจะกลับไปหารือกับกระทรวงเกษตรนะครับรวมถึงผลกระทบต่อผู้ใช้ปิโตรเลียมนะครับดังกล่าวนะครับรวมไปถึงโอกาสที่จะกลับมาผลิตบนพื้นที่สปก.นะครับทางฝ่ายจึงปรับลดคำแนะนำประมาณการกำไรสผ.ลงนะครับ 5% โดยอิงสมมุติฐานอย่างอนุรักษ์นิยมนะครับในกรณีที่ไม่สามารถกลับมาผลิตได้พื้นที่ดังกล่าวได้ซึ่งจะส่งผลกระทบต่อปริมาณการปิโตรเลียมปี 60 ประมาณ 11,000 บาร์เรลนะครับต่อวันคิดเป็นสัดส่วน 4% ของการขายนะครับจากผลกระทบ บนสมมุติฐานผลกระทบเมื่อเดือนมิถุนาเป็นต้นไปนะครับปรับประมาณการกำไรปตท.ลงนะครับ 1% นะครับทางด้านราคาซื้อขายอ่อนตัวมามากแล้วเราแนะนำทยอยซื้อในส่วนของสผ.ปรับราคาพื้นฐานลงมาเป็น89บาทจากเดิม94บาทปตท.ปรับราคาพื้นฐานลงมาเป็น426บาทจากเดิม431บาทสำหรับวันนี้มีเพียงเท่านี้นะครับ ขอให้นักลงทุนทุกท่านโชคดีในการลงทุนวันนี้ครับสวัสดีครับ